สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะบอก สาม หัวข้อใหญ่ๆนะครับ ที่นอกเหนือจากฝีมือแล้วเนี่ย เราต้องมีอะไรบ้างนะครับ ในการไต่ rank ในโหมด Head to Head นะ เพื่อจะขึ้น FIFA Champion ให้ง่ายขึ้นนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอบอกก่อนเลยนะ ว่าผมเนี่ยไม่ใช่คนที่เล่นเก่งอะไรเลยนะครับ และแต้มที่ผมได้มาเนี่ย เก้าแสนห้าหมื่น เนี่ย เพราะว่าผมเนี่ยเพิ่งสแปมเล่นรัวๆในช่วงอาทิตย์ที่แล้วเองนะครับ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยที่รีซีซั่นที่แล้วนะครับ ผมไม่ได้เล่นเลยนะคือก็แค่ทำ quest วันละสองแมตช์สามแมตช์เองนะครับ แพ้บ้างชนะบ้างนะครับ ก็ลองสังเกตได้จากแมตช์การเล่นของผมนะ เพิ่งเล่นไปแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า แมตช์เองนะครับ ซึ่งมันน้อยมากๆนะ ถ้าเทียบกับซีซั่นที่แล้วที่ผมเล่นนะครับ แต่ที่ผมทำคลิปก่อนขึ้น FIFA Champion มาเนี่ย เพราะผมกลัวว่ามันจะไม่มีเวลาทำคลิปนะครับ เนื่องจากผมเนี่ยติดงานประจำที่ทำอยู่นะครับ ประมาณเป็นเดือนเลยนะ แล้วก็ไม่แน่ใจนะครับว่าหลังจบซีซั่นนี้มันจะรีแต้มไหม เพราะว่าถ้าอ้างอิงจากซีซั่นที่แล้วนะครับ คือมันไม่รีแต้มนะก็เลยอยากจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อนครับว่านอกเหนือจากฝีมือแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องมีในการไต่ rank แบบ Head to Head เนี่ยมีอะไรบ้างครับ อย่างแรกนะครับคือเวลานะ เวลาเนี่ยในการเล่นเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆในการไต่ rank นะครับ บางแมตช์เราอาจจะเล่นดีนะ แต่ว่าบางแมตช์เราก็อาจจะหัวร้อนนะครับทำให้เราเล่นแย่ เพราะงั้นวันไหนเนี่ยที่เรามีเวลาเล่นแค่ สองสาม แมตช์นะครับแบบผมในช่วงแรกๆนะ การไต่ rank เนี่ยเป็นอะไรที่ขึ้นยากมากเลยนะครับ ผมขอยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยผมเจอแต้ม rank ที่ต่ำกว่าผมเยอะมากๆเลยนะ และเขาก็เล่นดีมากเลยนะครับ ชนะผมไปได้นะ แต้ม rank เนี่ยผมลดทีละหมื่นนะครับ กลับกันนะฮะ แมตช์ต่อมาผมเจอคนที่แต้ม rank แล้วผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมชนะเขาได้นะ แต่ผมบวกแต้มแค่ประมาณ สามสี่ พันเองนะครับ ลองบวกลบคูณหารกันดูนะครับ แค่นี้การหาแต้ม rank ให้บวกในแต่ละวันเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากจริงๆนะครับสำหรับคนที่มีเวลาน้อย แล้วสุ่มเจอแบบผมนะครับ อย่างที่สองเนี่ยคือนักเตะนะครับ เอ ไอ ของเกมนี้เนี่ยมีผลมากๆเลยนะ หากจะบอกว่าฝีมือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นักเตะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมขอเถียงใจขาดดิ้นเลยนะครับสำหรับ FIFA Mobile นะ ผมให้ฝีมือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นักเตะเนี่ย หกสิบ เผลอๆถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ผมเล่นเกมบอลนะครับมาหลายเกมนะ ไม่ว่าจะเป็น Winning นะครับ FIFA Online สาม FIFA Online สี่ หรือ FIFA ภาคหลักนะครับ แต่ FIFA Mobile เนี่ย เอ ไอ หรือนักเตะดีๆเนี่ยมีผลมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากเราไม่สามารถที่จะบังคับตัวแบบแมนนวลได้ใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่เนี่ยผลเนี่ยก็เลยตกที่ เอ ไอ ทั้งนั้นเลยนะครับ เลยทำให้หลายคนมองว่ากองหลังเอ๋อบ้าง หรือว่านักเตะไม่แย่งบอลบ้างอะไรแบบนี้นะครับ จริงๆเนี่ยเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันออกแบบมาแบบนี้นะครับ หลักๆเนี่ย เอ ไอ จึงมีผลมากๆเลยนะครับ สังเกตว่าหลายครั้งเนี่ยเวลาเราเจอนักเตะเก่งๆ หรือว่านักเตะเราเก่งๆนะครับ เอ ไอ จะเข้าบอลเองนะฮะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องบังคับเลยนะครับเช่นกองเต้นะฮะที่มักจะแซะบอลอีบบอลเอง หรือว่า intercept เองนะครับ หรือแม้แต่ไปวิ่งบางทางนักเตะอีกฝั่งนะครับ ยิ่งถ้าหากเป็นนักเตะตัวรุกเนี่ย เอ ไอ มีผลสุดๆเลยนะ ในการทำประตูหรือวิ่งทำทางครับ สาม นะครับ ดวงนะ แน่นอนครับ อาจจะมองว่าเป็นข้ออ้างสำหรับพวก loser นะที่โทษดวง แต่มันมีจริงๆนะครับ ผมไม่ขอเรียกว่าโมเมนตัมเกมนะ ผมขอเรียกว่าดวงแล้วกันครับ เพราะหลายจังหวะเนี่ย อย่างเช่นจังหวะนี้นะครับ เควินเดอบรอยน์เขายิงไกลนะ ผมบล็อกแล้วนะ แต่บอลยังเข้าทางเขาอีกนะ ซึ่งผมก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นลูกที่แบบคุณไม่สามารถที่จะป้องกันได้แน่นอนครับสำหรับลูกฉลับเข้ามาแล้วก็เข้าทางเขานะครับ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าดวงนะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าหากมีประโยชน์เนี่ยก็รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์แล้วก็ทุกการติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบาย